วิธีเปิดฮอตสปอตบนโทรศัพท์ Android สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับฟ้าเช่นเคยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ฟ้ามีวิธีการเปิดฮอตสปอตบนโทรศัพท์ Android มาฝากกันค่ะสำหรับการเปิดใช้งานฮอตสปอตบนโทรศัพท์มือถือ Android นะคะ ก็จะช่วยให้ผู้ที่ใช้งานโทรศัพท์มือถือ Android ค่ะ สามารถปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ จากมือถือตนเองค่ะ ให้กับคนอื่นใช้งานได้นั่นเองค่ะ ไม่ว่าคนอื่นๆนะคะ จะใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ บนโทรศัพท์มือถือหรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะ ก็สามารถทำการเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะ ที่ปล่อยมาจากฮอตสปอตจากบนโทรศัพท์มือถือ Android ได้เช่นกันค่ะ และต้องบอกเลยนะคะว่าการเปิดใช้งานฮอตสปอตค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่ง่ายและรวดเร็วค่ะ ที่จะช่วยให้เรานะคะ สามารถเข้าถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ต ในเวลาที่เรานะคะ ไปสถานที่ที่ไม่มี Wi-Fi นั่นเองค่ะ แล้ววิธีเปิดฮอตสปอตบนโทรศัพท์มือถือ Android นะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะให้เรานะคะ เข้าไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือ Android ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เลือกการเชื่อมต่อไร้สายอื่น ๆ ค่ะ และเลือกไปที่ฮอตสปอตส่วนบุคคลค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดเปิดได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็สามารถเปิดฮอตสปอตบนโทรศัพท์มือถือ Android ได้แล้วค่ะ หากชอบทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน bugaboo dot T V ได้เหมือนเดิมค่ะ